สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับผมไมค์คนแสวงหาครับคนเล่านิทานคนเล่าเรื่องอาถรรพ์ไพรอาถรรพ์ป่านิยายชาวบ้านเรื่องเล่าชาวบ้านตำนานเรื่องเล่าต่างๆเรื่องอภินิหารต่างๆครับครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าของชาวป่าเรื่อง ปีศาจกากอยครับ เศษเนื้อและเลือดกระจายเต็มพื้นโดยมีเจ้ากากอยนั่งกัดกินคนที่โชคร้ายอยู่ตรงนั้น เจ้ากากอยคือสัตว์ร้ายที่เหมือนค้างคาวแต่ตัวใหญ่กว่าคน มีปากกว้าง ฟันแหลมคมราวกับใบมีด ปากของมันสามารถกัดคอคนขาดภายในทีเดียว มันจะออกหากินตอนกลางคืน เหมือนกับค้างคาว มันแพ้แสงแดดแสงไฟและไฟ เมื่อมันกัดกินคนที่โชคร้ายคนนั้นอิ่มแล้วมันก็บินกลับไปยังถ้ำของมันที่อยู่ จนเช้าก็มีคนมาเจอศพคนที่ถูกกัดกินเหลือแต่เศษซากซึ่งดูไม่ออกเลยว่าคนคนนี้เป็นใคร แต่ญาติจำเสื้อผ้าได้ จึงรู้ว่าคนตายนะคือเจ้าโมคนในหมู่บ้านที่หายไปเมื่อคืน ต่างคนต่างพูดคุยกันว่า ตัวอะไรอ่ะที่กัดกินคนได้แบบนี้ รอยกัดกระชากของมันอ่ะไม่ใช่เสือหรือหมีที่เคยเห็นกันมาเลย รอยที่มันกัดฉีกกระชากแบบนี้เหมือนมันมีปากขนาดใหญ่ ชาวบ้านที่มาดูก็ต่างพูดกันว่าแบบนี้มันตัวอะไรกันแน่ ถึงได้กัดฉีกคนเป็นขนมกันไปเลยอ่ะ ต่างหวาดกลัวกันมาก หลังจากมีคนพบศพคนถูกฉีกกินไปไม่นาน เจ้าชัยซึ่งไปเที่ยวหาเพื่อนต่างหมู่บ้านมา อีกอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งก็กำลังเดินกลับมา ขณะที่มันกำลังเดินแบบสบายใจอยู่นั้น มันก็ได้ยินเสียงมันนกก็บินอยู่บนหัวมันนะแต่เสียงมันดังมากมันนกในตัวใหญ่มากมันก็แหงนหน้าขึ้นไปดูบนบนฟ้าแต่ก็ไม่เห็นอะไรนะ <coughs> มันก็เดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็เหมือนแบบมันสังเกตว่าเหมือนว่ามันมีตัวอะไรสักอย่างนะคอยจะตามมันตลอดเวลาตามมาข้างหลัง มันก็หยุดแล้วก็มองไปรอบๆตัวแต่ก็ไม่เห็นอะไรนะ เจ้าชัยเริ่มกลัวขึ้นมาแล้ว คราวนี้เจ้าชัยตัดสินใจจะวิ่งเลยแต่ มันยังไม่ทันวิ่งไปถึงไหนก็ถูกกรงเล็บขนาดใหญ่มาจับที่ไหล่ของมัน จับไว้ที่ไหล่ทั้งสองข้างเจ้าชายร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างของมันถูกจับบินขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปล่อยให้ร่วงตกลงมากระแทกดินเสียงดังตึ๊บ เจ้าชายนอนตัวงอด้วยความเจ็บปวด แล้วสิ่งที่จับเจ้าชายบินขึ้นไปบนฟ้าและปล่อยร่วงลงมาก็มายืนตรงหน้ามัน ตัวของมันเหมือนคนแต่ใหญ่กว่าสองเท่า ตัวและปีกสีแดงเพลิงปากกว้างเกือบถึงหูฟันแต่ละซี่ยาวและแหลมคมเหมือนมีดพกสั้นๆมันค่อยๆเดินมาทางเจ้าชัย เจ้าชัยมองด้วยความหวาดกลัวแต่ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะร่วงลงมาจากที่สูงทำให้มันจุกและเจ็บ มันมองมาที่เจ้าชัยและอ้าปาก ให้เห็นถึงเขี้ยวที่แหลมคม มันใช้มือจับเจ้าชัยขึ้นมาแล้วกัดไปที่คอเจ้าชัย แค่ทีเดียว คอเจ้าชัยก็ขาดอย่างง่ายดายเลือดพุ่งกระจายเหมือนสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก มันกัดกินเจ้าชัยจนเกือบหมดตัวแทบไม่เหลือชิ้นส่วนอะไรเลยเหลือไว้แต่ขานิดหน่อยกับรองเท้าและเสื้อผ้า จากนั้นมันก็บินจากไป จนเช้ามีคนมาเจอเศษร่างของคน ก็ไปตามตำรวจกับผู้ใหญ่บ้านมาดู จากการสอบถามเรื่องคนหายและเศษเสื้อผ้าเศษรองเท้าที่เหลือจึงรู้ว่าเป็นเจ้าชัย จากการที่คนในหมู่บ้านโดนตัวอะไรไม่รู้กัดกินไปถึงสองคนแล้วทำให้ผู้ใหญ่บ้านต้องเรียกลูกบ้านทั้งหมดมาประชุมเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น โดยแจ้งให้ทุกคนว่าตอนนี้นะระวังตัวกันหน่อยจะออกไปไหนตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าไปคนเดียวเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวที่มากัดไอ้คนตายไปสองคนเนี่ยมันคือตัวอะไร ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าไหนๆแล้วขออาสาสมัครคอยเดินรอบหมู่บ้านเวลากลางคืนหน่อยเถิดขอพวกผู้ชายเนี่ย เป็นมาเป็นอาสาสมัครกันหน่อยเพื่อความปลอดภัยของหมู่บ้าน พวกผู้ชายก็อาสาสมัครกันมาสิบกว่าคนโดยผู้ใหญ่บ้านนะจัดแบ่งให้เป็นชุดชุดละห้าคนคอยสลับกันเดินรอบหมู่บ้าน พวกอาสาสมัครก็เดินตรวจรอบหมู่บ้านทุกวัน ในเวลากลางคืนโดยคืนหนึ่งจะแบ่งมาเป็นสองชุดสลับกันไปมาถึงจนเช้าเลย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอคืนที่สาม ขณะที่พวกอาสาสมัคร กำลังเดินตรวจหมู่บ้านอยู่นั้น ทั้งหมดก็ได้ยินเสียงกระพือปีกดังสนั่นตรงมายังพวกเขา และสิ่งที่ทุกคนได้เห็นก็คือเจ้าตัวประหลาดรูปร่างเหมือนคนแต่มีปีกตัวสีแดงเพลิงแต่ใหญ่กว่าคนมากปากกว้างฟันซี่แหลมคมบินมาหยุดตรงหน้าของกลุ่มอาสาสมัครพวกนั้น มันเดินมาตรงกลุ่มอาสาสมัคร พวกอาสาสมัครตกใจกับสิ่งที่เห็นบางคนจะวิ่งแต่ก้าวขาไม่ออก จนมีคนหนึ่งพอมีสติได้มั่งก็ยิงปืนออกไปใส่เจ้าตัวนั้น พอมีคนยิงปืนออกไปที่เหลือได้ก็ได้สติกลับมาบ้างก็ทั้งหมดก็ยิงไปไอ้ที่เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแต่กระสุนปืนทำอะไรมันไม่ได้เลย มันแสยะยิ้มกระโดดมายังกลุ่มของอาสาสมัครมันจับหนึ่งในห้าคนเข้ามากัดกระชากกิน คอขาดเลือดไหลกระเซ็น เลือดไหลทะลักออกมาคนที่ถูกกัดตายร่างกายกระตุกชักไปมาขาดใจตายทันที ที่เหลือพอเห็นแบบนั้นก็ต่างคนต่างวิ่งคนละทิศละทางส่งเสียงกันดังสนั่น เจ้าตัวประหลาดกลับไม่สนใจคนที่วิ่งหนีไปมันยังคงกัดกินเจ้าคนที่มันกัดตายอย่างเดียว มันกินจนอิ่ม จนพอใจมันก็บินจากไป จนเช้าพวกอาสาสมัครที่วิ่งหนีรอดมาได้ ก็รีบไปบ้านผู้ใหญ่แล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ว่าเจอกับตัวอะไรมา ผู้ใหญ่ มันไม่กลัวปืนนะ ปืนยิงไปมันก็ทำอะไรไม่ได้พวกข้ายิงไปเนี่ยโดนทุกลูก แต่มันน่ะกลับเดินเข้ามากัดเจ้ามิ่งตายทันทีเลยตัวมันใหญ่กว่าพวกเราเยอะ แถมฟันแต่ละซี่นะก็เหมือนมีดพก ผู้ใหญ่บ้านได้ฟังก็นิ่งไปแล้วบอกเอ้า แล้วแบบนี้เราจะเอายังไงกันดีปืนก็ทำอะไรมันไม่ได้ ทุกคนในที่นั้นก็เงียบกันหมดเพราะคิดไม่ออกว่าจะจัดการกับเจ้าตัวประหลาดตัวนั้นอย่างไร ขณะที่พวกชาวบ้านและพวกผู้ใหญ่กำลังคิดอะไรไม่ออกอยู่นั้นว่าจะทำอย่างไรกับไอ้ตัวประหลาดตัวนี้ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาที่พวกผู้ใหญ่บ้านกำลังประชุมอยู่ พอมาถึงเขาก็แนะนำตัวว่า สวัสดีครับผมชื่อระพินนะครับนั่นบุญคำนั่นแขกนั่นเนกและก็นนเจต พวกเราตามล่าปีศาจกากออยู่ พวกเราตามรอยพวกไอ้เจ้าปีศาจตัวนี้มาถึงที่นี่ผู้ใหญ่บ้านก็สวน อะไรนะอะไรคือกากอย ระพินก็บอกไปว่าก็เจ้าตัวประหลาดที่ผู้ใหญ่กำลังพูดถึงอยู่นี่ครับมันคือปีศาจกากอย พวกเราตามรอยมันมาตลอดจนรอยของมันพามาถึงที่นี่ ผู้ใหญ่บ้านและพวกชาวบ้านก็ต่างตั้งใจฟังแล้วก็ถามระพินไปว่าไหนลองบอกมาสิมันเป็นยังไงกันแน่ไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรยังไง ระพินก็ทำหน้าที่อธิบายให้ฟังว่าเจ้าปีศาจตัวนี้นะครับมันกินคนเป็นอาหารตัวมันใหญ่กว่าคนมากมันมีปีกคล้ายค้างคาว ตัวสีแดงเพลิงปืนนะทำอะไรมันไม่ได้หรอกมันกลัวไฟกลัวแสงสว่างกลัวแสงแดดและก็กลัววัตถุที่เป็นเงิน ทั้งหมดได้ฟังก็พยักหน้ารับรู้พอคร่าวๆตามที่ระพินอธิบาย ผู้ใหญ่บ้านก็ถามออกไปเอ้าแล้วพวกเจ้าจะฆ่ามันได้เลย พวกระพินก็บอกได้สิพวกเราน่ะมีธนูที่ทำที่หัวด้วยเงินหอกที่ใบทำด้วยเงินและกระสุนเงิน เพราะเจ้าปีศาจตัวนี้มันแพ้วัตถุที่เป็นเงิน จากนั้นผู้ใหญ่ก็ถามไปว่าเอ้าแล้วพวกเจ้ามาหาข้าเนี่ยมีอะไรข้าช่วยเหรอ ระพินก็บอกไปว่า ข้ารู้ว่าปีศาจตัวเนี้ยมันยังวนเวียนอยู่แถวหมู่บ้านเนี้ย พวกผมเลยอยากจะขออาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้สักพักหนึ่งเพื่อรอดักจับเจ้าปีศาจตัวเนี้ยดักฆ่าเจ้าปีศาจตัวนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้ฟังจากนั้นก็ยิ้มว่าโอ้ยแบบนี้สบายมากดีเลย พวกข้ากำลังคิดกันอยู่เลยนะว่าจะว่าจะจัดการไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้ยังไง พวกเองมาก็ดีแล้วอ้าว เดี๋ยวข้าให้พวกเองอะไปพักที่บ้านร้างตรงท้ายหมู่บ้านแล้วกัน ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงค่อยว่ากันอีกที ว่าแล้วผู้ใหญ่บ้านก็พาคณะที่ตามล่าเจ้าปีศาจกากอยไปพักที่บ้านร้าง เมื่อถึง เมื่อถึงบ้านร้างผู้ใหญ่ก็บอกว่าอ่ะนอนกันที่นี่ก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยคุยกันอีกทีว่าจะเอายังไงกันต่อ ก่อนที่ผู้ใหญ่จะกลับไป เราพิงก็บอกว่าผู้ใหญ่ครับ ผมแนะนำให้ผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่เนี่ยและพวกชาวบ้านเนี่ยให้เอาเครื่องเงินอะไรก็ได้เนี่ยมาคล้องไว้ที่คอจะช่วยป้องกันเจ้าปีศาจตัวนั้นได้ จากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็กลับมายังบ้านแล้วก็เรียกชาวบ้านมาบอกว่าให้เอาเครื่องเงินน่ะคล้องไว้ที่คอหรือพกติดตัวไว้เพราะจะช่วยป้องกันเจ้าปีศาจกากอยได้ และคืนนั้นก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น จนเช้าพวกรพินก็ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านก็ถามคุณว่าเอ้าแล้วจะล่าไอ้ปีศาจไอ้กากงกากอยอะไรของเองอ่ะจะล่ากันเมื่อไหร่ยังไง รพินก็บอกว่าอืม เดี๋ยวข้าน่ะจะตามรอยมันโดยอาศัยเข็มทิศเงินที่ข้ามีเนี่ย เพราะว่าไอ้เจ้ากากอยตัวเนี้ย ข้าคิดว่ามันต้องอาศัยอยู่แถวถ้ำแห่งใดแห่งหนึ่งติดกับหมู่บ้านนี้แน่เพราะมันถึงได้เข้ามากินคนในหมู่บ้านอย่างง่ายดายเหลือเกิน เอาแล้วผู้ใหญ่ถามเอ้าแล้วจะไปกันเมื่อไหร่ล่ะไปกันยังไงรพินบอกว่าเดี๋ยวคงอีกสักวันสองวันนะครับเดี๋ยวให้เตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมก่อน เมื่อพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วรพินก็กลับมายังที่พักแล้วก็บอกให้ทุกคนเตรียมพร้อมบอกว่าอีกสองวันน่ะ พวกเราคงได้ตามล่าไอ้ปีศาจตัวนี้แน่ แขกก็ถามขึ้นมาว่าเอ้า รพิน เอ็งแน่ใจนะว่ามันยังคงวนเวียนอยู่แถวนี้ รพินบอก ที่นี่คนเยอะมันคงยังไม่ไปไหนหรอก และทั้งหมดก็เตรียมของกัน คืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลที่บ้านของนางใจคือนางใจปวดท้องขึ้นมาพอดีก็เลยลงมาเข้าห้องน้ำแต่พอเข้าห้องน้ำเสร็จกำลังจะเดินกลับขึ้นไปขึ้นบ้านกำลังจะเปิดประตูบ้าน เจ้าปีศาจร้ายก็บินมาหยุดตรงข้างหลังนางใจ นางใจหันกลับไปดูก็ต้องร้องด้วยความตกใจพอเห็นเจ้าผีร้ายตัวนั้น เจ้าผีร้ายมันใช้มือยื่นมาเพื่อจะจับที่คอนางใจ แต่ก็ต้องชักมือกลับร้องออกมาเพราะที่คอนางใจนั้นได้คล้องสร้อยเงินไว้ เจ้าปีศาจร้ายที่ถูกจับเงินมันเหมือนจับถูกถ่านไฟร้อนๆมันจ้องหน้านางใจแล้วก็บินออกไป นางใจสลบอยู่ตรงนั้น คนในบ้านพอได้ยินเสียงนางใจร้องก็ออกมาดูนางใจ ก็แต่ก็เห็นนางใจนอนสลบอยู่ผัวนางใจรีบมาประคองแล้วก็ช่วยนวดเนื้อนวดตัวเอายาดมมาให้ดมจนฟื้นขึ้นมา จากนั้น นางใจก็ร้องอย่างเดียวเลยว่าผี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 จนผัวนางใจได้บอกเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเล่าค่อยๆเล่า นางใจเริ่มตั้งสติได้ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผัวฟัง ว่ามันเป็นยังไงตอนลงมาเข้าห้องน้ำแล้วกลับไปออกมาเนี่ยและกำลังจะขึ้นบ้านจะโดนผีเนี่ยมาจับตัวแต่มันพอจับคอแล้วมันก็สะดุ้งกลับไป จากนั้นทั้งหมดก็ทั้งผัวทั้งเมียก็เข้ามานั่งในบ้านโดยไม่มีใครกล้าหลับ เจ้าปีศาจร้ายมันคงเจ็บปวดกับการที่มันไปจับเอาสร้อยเงินเข้าทำให้มันบินวนเวียนรอบหมู่บ้านส่งเสียงร้องอย่างน่ากลัว ทำให้ชาวบ้านต่างสะดุ้งตื่นตกใจกันหมดจากเสียงที่มันร้องอยู่ จนเช้า นางใจก็รีบมาหาผู้ใหญ่บ้านแล้วก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้ใหญ่บ้านฟัง ผู้ใหญ่บ้านก็บอกเอ้าเร็วไปตามให้พวกระพินมาเร็ว จากนั้นพวกระพินก็มาที่หมู่บ้านผู้ใหญ่ เมื่อมาถึงผู้ใหญ่ก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วระพินก็บอกว่าอืม แบบนี้นะมันคงยังไม่ได้กินอะไรแน่ไม่แน่คืนนี้มันคงเข้ามาในหมู่บ้านอีกแน่เลยเดี๋ยวพวกผมนะ จะออกเดินเป็นยามรอบหมู่บ้านให้เอง ผู้ใหญ่ได้ฟังแบบนั้นก็บอกอ๋อแบบนี้ก็ดีเหมือนกันดิถ้างั้นก็ฝากพวกเองด้วยเลยกันนะคืนนี้นะคอยดูแลให้หน่อยเลยกัน จากนั้นรพินก็กลับมายังที่พักแล้วก็บอกว่าเตรียมตัวให้ดีนะคืนนี้เราได้เจอมันแน่ เนกถามคุณว่าว่า แน่ใจนะ ว่ามันจะมาแน่รพินบอกมันต้องมาดิมันต้องมาแน่เพราะเมื่อคืนเนี่ยมันยังไม่ได้กินอะไรเลยมันคงทนไม่ไหวหรอกยังไงมันก็ต้องมาออกหากินอีกแน่ พวกเรานะเตรียมตัวให้พร้อมเถอะเราเจอมันแน่คืนนี้ เย็นวันนั้นพวกรพินก็มายังที่บ้านผู้ใหญ่ แล้วก็ออกเริ่มเดินสำรวจจากหน้าหมู่บ้านไปถึงท้ายหมู่บ้านเดินไปจนมืดก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไร จนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน เสียงกระพือปีกก็ดังออกมาจากแนวป่าตรงมายังหมู่บ้าน ปีศาจร้ายเห็นคนกลุ่มหนึ่งอยู่ตรงกลางหมู่บ้านมันก็บินตรงลงไปหาทันที มันหยุดลงตรงหน้าของกลุ่มของรพิน พวกรพินซึ่งเตรียมตัวกันอยู่แล้วเมื่อเห็นเจ้าปีศาจร้ายบินมาหยุดตรงหน้าทั้งห้าคนก็กระจายตัวกันออกไป เจ้าปีศาจร้ายมันเดินตรงมายังกลุ่มของรพิน เจด ก็รั่นกระสุนออกไปทันทีเสียงดังเปรี้ยง เจ้าปีศาจร้ายพอโดนกระสุนเงินเข้าไปมันก็สะดุ้งไม่เคยคิดว่ากระสุนนัดนั้นจะทำอะไรมันได้ มันล้อออกมาแล้วก็พยายามจะเข้ามายังคนกลุ่มของรพิน เนกได้เห็นดังนั้นก็คว้าธนูแล้วยิงเข้าไปโดนที่ขาของมัน พอธนูเงินปักเข้าไปที่ขาของมันมันก็ร้องด้วยความเจ็บปวดรพินวิ่งเข้ามาหมายจะเอาหอกแทงเข้าไปที่หัวตรงหัวใจของมันแต่มันก็กระโดดหลบไปได้ พวกที่เหลือก็พยายามจะยิงทั้งปืนทั้งธนูออกไปเจ้าปีศาจร้ายก็หลบได้ทัน เจ้าปีศาจ มันรู้ว่าไม่สามารถทำอะไรคนพวกนี้ได้มันจึงบินหนีออกไปทันที พวกรพินก็พยายามจะยิงให้โดนหัวใจมันให้ได้แต่เจ้าปีศาจตัวนั้นก็หลบหลีกจนได้แล้วก็บินหนีไป เมื่อเจ้าปีศาจร้ายบินหนีออกไปแล้วเนกก็ถามว่าจะตามไปเลยไหมละพินตามไปเลยไหมละพิน ละพินบอกไม่ต้องตามหรอกมันโดนทั้งลูกปืนลูกลูกธนูไปเนี่ยแบบนี้เช้าเราค่อยตาม เราตามมันไปคืนนี้ไม่รู้นะมันจะโดดมาเล่นงานเราตอนไหนกลางคืนนะเราเสียเปรียบมันกลางวันดีกว่ามันแพ้แสงแดดเดี๋ยวเราใช้เข็มทิศเงินตามรอยมันไปคงไม่ยากหรอก จากนั้นทั้งหมดก็กลับไปนั่งที่บ้าน จนเช้าก็รีบมาหาผู้ใหญ่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้ใหญ่ฟังว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วรพินกับพวกก็รีบออกเดินทางตามรอยเจ้าปีศาจร้ายทันที รพินหยิบเอาเข็มทิศเงินขึ้นมานั่งบริกรรมคาถา สักพักเข็มทิศก็กระดิกหมุนไปมาและลูกศรก็ชี้ไปทางตะวันตก พวกรพินก็รีบออกตามไปทันที ตามรอยที่เข็มทิศนำทางไป จนมาถึงกลางป่าก็ยังไม่มีวี่แววเห็นเจ้าปีศาจร้าย ทั้งหมดนั่งพักพร้อมปรึกษากันว่าจะเอายังไงกันดีเนี่ยถ้าวันนี้เราตามหามันไม่เจอเราจะนอนในป่าหรือกลับไปนอนที่หมู่บ้านก่อน รพินบอก ถ้าวันนี้ไม่เจอยังไงเราก็นอนในป่านี่แหละ จากนั้นก็ออกเดินทางตามที่เข็มทิศนำไป จนบ่ายกว่าๆเข็มทิศได้ชี้ไปทางข้างหน้าที่เป็นต้นไม้และเถาไม้ ทั้งเถาวัลย์และต้นไม้หนาแน่นไปหมดไม่มีทางไปได้แขกเอ่ยขึ้นมาว่าเฮ้ยเข็มทิศมันใช้ได้หรือเปล่าวะทำไมมันให้ไปทางตันแบบนี้เล่า รพิน นั่งนิ่งอยู่สักพักก็พนมมือท่องคาถาเปิดทางเปิดป่าแล้วก็บอกให้ทุกคนช่วยกันฟันกิ่งไม้กิ่งเถาวัลย์ที่ขวางข้างหน้าอยู่นี้ออกให้หมดสิ เมื่อทุกคนช่วยกันฟันกิ่งไม้ออกจน เกือบหมดแล้วก็เห็นเป็นปากถ้ำโผล่ออกมาทุกคนอุทานพร้อมกันเฮ้ย เป็นแบบนี้นี่เองถึงได้ว่าไม่มีใครเคยเห็นมันเลย จากนั้นละพินก็บอกให้ฟันเป็นช่องใหญ่ๆให้แสงแดดสอดส่องเข้าไปได้เมื่อฟันเป็นช่องขนาดใหญ่ให้แสงแดดส่องเข้าไปได้แล้วทั้งหมดก็เข้าไปในถ้ำ เมื่อเข้าไป ก็ต้องพบกับกลิ่นน้ำอับอย่างมากโหบางคนแทบจะสำลักออกมาเลยละพินบอกเฮ้ยช่วยกันดูให้ดีดิมันแอบซ่อนอยู่ตรงไหน แล้วก็มองไปเห็นแท่นหินขนาดใหญ่ มีร่างอะไรบางอย่างนอนอยู่บนนั้น ทั้งหมดเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นเจ้าปีศาจร้ายตัวนั้น นอนนิ่งสนิทไม่ไหวติงอยู่บนแท่นหินนั้น รพินบอกว่า มันคงนอนกลางวันไม่รู้สึกตัวหรอกแต่กลางคืนคงจะตื่นมาออกล่าเหยื่อ พานแขกถามว่าเอ้าแบบนี้เราจะเอายังไงกันดี รพินหยิบหอกเงินขึ้นมาและกระโดดขึ้นไปบนแท่น แล้วบอกว่าเราต้องแทงหัวใจมันเท่านั้นมันถึงจะตาย จากนั้นเขาก็ท่องคาถาเป่าไปที่หอก แล้วกดหอกเงินลงไปตรงหัวใจของเจ้าปีศาจร้ายตัวนั้นทันที พอหอกเงินแทงลงไปที่ตัวของมัน ร่างกายของมันสั่นกระตุก เลือดสีดำไหลทะลักออกมา แล้วพินกดหอกเงินลงไปจนมิดใบหอก ร่างของเจ้าปีศาจร้ายก็นอนแน่นิ่ง ไม่กระดุกกระดิกไม่ไหวติ่ง รพินบอกว่าจบกันที มันตายแน่นอนแล้วแบบนี้ เนกกระเจกก็ถามเอ้าแล้วจะเอาไงต่อด้วย รพินบอกไปช่วยหาฟืนมาเยอะๆสุมร่างและเผามันให้หมดสิ้นไปตรงนี้เลย ทุกคนรีบช่วยกันหาฟืนมาสุมร่างเจ้าปีศาจร้ายไว้ แล้วก็จุดไฟเผาทันที พอไฟลุกโชนไปโดนเลือดสีดำของมัน มันเหมือนกับไปโดนน้ำมัน ไฟยิ่งแรง จนมอดไหม้ร่างปีศาจร้ายตรงนั้น เป็นกองขี้เถ้าไป จากนั้นละปินก็เดินทางกลับมายังหมู่บ้าน และก็แจ้งเรื่องราวทั้งหมดให้กับผู้ใหญ่บ้านได้รับรู้ แล้วพวกคณะล่าปีศาจร้าย ก็ออกเดินทางต่อไป ก็จบเรื่องแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีกากอย ถ้าชอบตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากติดตามช่องไมค์คนแสวงหาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ